ว้ายสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พอดีมางานไทยครับวันนี้ค่ะพอดีเขาจัดงานไทยแล้วก็มีเจอเพื่อนๆเนี่ย
พี่มหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีหนึ่งสวัสดีหนึ่ง
โชคดีจังเจอพี่ตัวเป็น
สวัสดีค่ะพี่มะขาม
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ๆค่ะ
ดีใจค่ะได้เจอพี่
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปได้ค่ะเป็นไง
มะขามค่ะดีใจมากๆเลยเจอตัว
สวยสวยไม่
ยิงไหมยิงไหมยิงไหม
ไม่หยิ่งค่ะน่า
ยิงน่ารัก
พี่โอป
รัก
สวยไม่
นะ
ชอบค่ะ
ยิงไม่ถือตัว
น่ารัก
วันนี้
ด้วย
ค่ะ
พี่มาเป็นกรรมการเดี๋ยวเชิญกรรมการอีกคนนึงมา
มาด้วยกันค่ะพี่
เออเป็นกรรมการ
มาถ่ายด้วยกัน
ก็เรียกเข้ามาสิ
นะคะ เดี๋ยวพี่มะขามเชิญชมดูงานข้างในนะคะ
เป็นแฟนนะคะ
เป็นแฟนคลับเหรอคะ
ค่ะ เป็นแฟนคลับแฟนคลับแฟนเพจ
นี่เนี่ย มีขาค่ะแฟนคลับมะขามเนส
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วให้เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปพวกเรารวมกันไหมพี่
เจอตัวจริง
ได้ได้
เนาะ
ไปเดี๋ยว
ได้ได้
ถ่ายไปข้างใน
หนูจะลงเฟซด้วยไง
ได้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 ครับ
ได้ ข้างในเลยใช่ไหมคะ
ข้างในข้างในเลยนะข้างในเลยนะคะ
ค่ะ
อะไรนะเซตนางฟ้า
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวข้างในด้วยนะพี่มะขาม
ตรงไหนคะตรงไหนคะ ได้ค่ะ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 
เอาอยู่ตรงโรตเล็กอยู่ตรงกลาง
อ่ะเพื่อนสาวมาอ่ะ
มีแต่คนนางฟ้าทั้งนั้นเนี่ยเส้นนางฟ้า
อันนี้ปิดก่อนไหมคะเนี่ย
Jeg tror, hvis det er, de kører sådan en gang, måske hver anden eller tredje måned, så en koncert. Hvis
เมีย
den er så god i dag.
ยะพอดี
เอาว่าไงคะ
พอดีใจช้อใหญ่สมองเองน้อง
ตอนนี้ก็มีงานไทยนะครับก็เชิญโอเคเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะ เส้นนางฟ้า
ค่ะ
อาดูเสียก็
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่คือเจ้าภาพนะคะของงานคนจัด
ค่ะ
เจอตัวเป็น
งาน
พี่สามคน
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่
ที่เจอเลย
นะคะเพื่อนๆชาวโซเชียลนะ
มหาม
มา
คะเดี๋ยวฝากงานไทยไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเจอข้างในเข้าไปข้างในเลยไหมคะ
ตัวจริงไม่ยิงนะคะตัวจริงไม่ยิง
ไม่ยิง
ตัวจริง
นอกจากทำไม่ดีถึงจะด่าแต่ตัวจริงไม่ยิงนะคะ ไม่ยิงค่ะ
ถามพาไปดูงานข้างในดีกว่า
รับประกันรับประกัน
ได้ได้มี
ไปเร็ว
รับประกัน
ค่ะล็อกรถหน่อยค่ะ
พี่เขาก็พูดเพอด้วยเนาะ
นั่นเหรอคะ
จริงเหรอค่ะเดี๋ยวมาขาพาเข้าไปดูข้างในนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่
ค่ะค่ะ เป็นงานไทยงานการกุศลนะมีเนาะ
อะไรคะ
เป็นงานการกุศลนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาขามนี่นะคะนี่บรรยากาศภาย เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะบรรยากาศในงานนะเชิญเลย
ค่ะ
งานทั้งหมดไม่ได้กินแล้ว อันนี้เจ้าของงานนะคะเป็นไงงานที่งานกุศลค่ะ
วันนี้จะได้เจอตัวเป็น